โรงงานมอนสเตอร์บทที่ สองร้อยยี่สิบแปด คำสั่งซื้อใหญ่ความปรารถนาดีคือธรรมชาติของมนุษย์หยกเทียมที่ใช้เทคโนโลยีผงโลหะสามารถตัดสินได้โดยผู้เชี่ยวชาญหยกที่มีความรู้อย่างแท้จริงเท่านั้นผู้บริโภคทั่วไปจำนวนมากไม่เคยเห็นหินหยกชั้นยอดและโดยธรรมชาติแล้วพวกเขาไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างระหว่างความจริงและเท็จได้หน้าผากยาวของเกาเฟิงหมิงมีเหงื่อออกและเขาเพิ่งตกใจตอนนี้คำตอบถูกเปิดเผยและเขาชื่นชมหรือไม่ที่น่าชื่นชมคือเทคโนโลยีประติมากรรมในเครื่องมือสร้างแบบจำลองโฮโลแกรมสามมิติก่อนหน้านี้ผู้นำเกาเฟิงหมิงยังคงสงสัยว่าจะรวบรวมข้อมูลประเภทใดเทียบกับเทคโนโลยีต่างประเทศจะดีหรือไม่ดี คำถามนี้ความสามารถเวทมนต์ของประติมากรรมได้บอกคำตอบให้เขาแล้วการได้มาซึ่งสามมิติและประติมากรรมอัตโนมัติเพื่อแลกกับบริษัทต่างชาติเหล่านั้นเพื่อให้แน่ใจว่ารูปปั้นแกะสลักสุดท้ายแม้แต่ผู้ชายและผู้หญิงไม่สามารถแยกแยะได้ปรบมือปรบมือผู้นำเกาเฟิงหมิงเป็นผู้นำเสียงปรบมือผู้หญิงในทีมตรวจสอบตั้งตารอหยกของพวกเขาดวงตาของพวกเขาถูกปูด้วยซีเมนต์และยึดติดแน่นกับงานแกะสลักหยกเทียมที่ทำเสร็จแล้วแล้วของฉันและเย่ซองคุณไปต่อกับประติมากรรมหยกต่อไป มีผู้หญิงที่อดไม่ได้ที่จะถูกจองจำอยู่แล้วโดยไม่ปล่อยให้พวกเขารอนานเกินไปชิ้นส่วนแกะสลักหยกอันวิจิตรกรรมลังมาแม้แต่นายกเทศมนตรีสองคนและกรรมการหลายคนก็ได้รับหยกหนึ่งก้อนของขวัญชิ้นนี้สมบูรณ์แบบ ผู้หญิงทุกคนในทีมตรวจสอบรู้สึกทึ่งกับภาพและการแกะสลักในมือของพวกเขาหลังจากนั้นพวกเขาก็ไปเยี่ยมชมโรงงานประกอบของเครื่องกลยักษ์ใหญ่ประเภทที่หนึ่งและผู้ชายส่วนใหญ่ในทีมตรวจสอบถูกจับในร้านประกอบเดิมคนงานมอนสเตอร์หลายสิบคนต้องดำเนินการภายในตอนนี้เย่ชิงเป็นธรรมชาติมากขึ้นในการจัดโครงสร้างพนักงานมีเพียงหกคนและผู้เชี่ยวชาญโลหะสองคนที่ดูใกล้เคียงกับคนทั่วไปมากที่สุดการเคลื่อนไหวนี้ไม่จำเป็นเพราะสมาชิกชายของกลุ่มไม่ได้ให้ความสนใจในที่อื่นมากนักหุ่นยนต์แขนเดียวที่ทำงานอัตโนมัติระดับสูงในสายการผลิตนั้นน่าดึงดูดสำหรับพวกเขามากกว่าหยกอย่างเห็นได้ชัดนี่คืออุตสาหกรรมที่แท้จริงรากฐานที่สำคัญของอารยธรรมมนุษย์เริ่มต้นจากแชสซีเปล่าหุ่นยนต์อัตโนมัติที่ความเร็วที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าถึงได้ประมวลผลเป็นเครื่องกลยักษ์ใหญ่ประเภทที่หนึ่งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอุปกรณ์นี้นอกจากลมในด้านวิศวกรรมและการก่อสร้างแล้วยังสามารถส่องแสงในด้านกู้ภัยหัวหน้าเกาเฟิงหมิงเงยหน้าขึ้นและมองไปที่แขนหุ่นยนต์สูงตระหง่านที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดโดยให้คะแนนสูงสุด ในช่วงบ่ายของการพัฒนาแขวงอัมไพอความสามารถในการจัดการกับอุบัติเหตุได้อย่างรวดเร็วทำให้ฉันประทับใจมากสหายลองนึกดูถ้ามันไม่ทำความสะอาดท่อเหล็กแต่ทำให้เหล็กพังเพราะอุบัติเหตุและช่วยชีวิตคนที่ติดอยู่ในรถเพราะอุบัติเหตุ เวลาอันมีค่าในการช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บมีมากเพียงใดเราไม่สามารถปล่อยให้องค์กรขนาดใหญ่ในประเทศเช่นอุตสาหกรรมหนักมอนสเตอร์ พึ่งพาตัวเองเพื่อเปิดตลาดและแข่งขันกับบริษัทอุตสาหกรรมเก่าจากต่างประเทศได้ เราต้องใช้ทัศนคติแบบอื่นและดำเนินการในทางปฏิบัติเพื่อสร้างวิสาหกิจในประเทศที่ดีขึ้น สร้างพื้นที่การพัฒนาที่กว้างขึ้น เมืองจงหยุนเป็นจุดแรกของทีมตรวจสอบของเราสองวันต่อมาเราจะไปที่เมืองซีถงจากนั้นไปที่เมืองฮวยหยวนเมืองกังหนึ่งทุกครั้งที่เราไปเมืองหนึ่งทีมตรวจสอบของเราจะแนะนำอย่างยิ่งต่อรัฐบาลท้องถิ่นเครื่องกลยักษ์ใหญ่ประเภทที่หนึ่งที่ผลิตโดย Behemoth Heavy Industry แนะนำให้พวกเขาแนะนำอุปกรณ์กู้ภัยใหม่สำหรับการผจญเพลิงเมืองจงหยุนรวมถึงสถานีดับเพลิงทั้งหมดในมณฑลรองจะเป็นเมืองแรกในประเทศจีนที่มีเครื่องกลขนาดมหึมาประเภทที่หนึ่งเป็นเมืองอุปกรณ์กู้ภัยนายกเทศมนตรีทั้งสองยังเดินตามหีบเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะสั่งเพิ่มอีกเจ็ดคำสั่งเครื่องกลยักษ์ใหญ่ประเภทที่หนึ่งคราวนี้เย่ชิงถึงกับตาพร่า ตอนแรกเขาบอกว่าเมื่อมีคนตรวจสอบแล้วพวกเขาก็ตบหลังและจากไป ตอนนี้พวกเขากำลังปรบมือและส่งคำสั่งซื้อจำนวนมากในหลายเมืองทั่วประเทศเมืองหนึ่งได้สั่งซื้อเพิ่มอีกเมืองหนึ่งสำหรับเมืองต่างๆในระดับเคาน์ตี้ยกเว้นพื้นที่ชายฝั่งทะเลที่พัฒนาแล้วมีเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นและเคาน์ตี้ที่ร่ำรวยสามารถติดตั้งเครื่องกลยักษ์ใหญ่ประเภทที่หนึ่งได้ไม่สำคัญการเงินในท้องถิ่นไม่สามารถจ่ายได้และมีบริษัทก่อสร้างมากมายจำเป็นต้องมีการช่วยเหลือรัฐบาลท้องถิ่นใช้จ่ายเงินโดยตรงเพื่อเช่าในบริเวณใกล้เคียงและบริษัทก่อสร้างเหล่านั้นก็ยังสร้างชื่อที่ดีได้เวลา แปดโมงเย็นข่าวภาคค่ำของเมืองจงหยุนได้แพร่ภาพข่าวพิเศษที่ถูกซ่อนไว้เป็นเวลาหลายวันผู้ดำเนินรายการข่าวภาคค่ำคือหอวู่เสี่ยวหยาหลังจากที่เนื้อหาเกี่ยวกับสุขภาพและเมืองศิวิไลจบลงข่าวที่ทำให้ผู้ชมอยู่หน้าทีวีนับไม่ถ้วนและข่าวก็ตึงเครียดที่ไซต์ก่อสร้างของสถานีรถไฟใต้รถบรรทุกวิศวกรรมที่บรรทุกคอนกรีตหล่นลงไปในหลุมฐานรากแม้ว่าเจ้าของที่พักจะไม่ได้ให้ความสนใจมากนักแต่ผู้ชมก็พบว่าคอนกรีตกำลังแพร่กระจายไปยังห้องโดยสารอย่างรวดเร็วคนงานหลายสิบคนจับมือกันและปิดกั้นห้องโดยสารด้วยเสื้อผ้าไม่มีเพลงประกอบและคำอธิบายใดๆมีเพียงคนงานเท่านั้นที่ตะโกนเสียงดังความพยายามของพวกเขาไร้ประโยชน์และกรงเหล็กที่เข้มข้นกลายเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดขณะที่ผู้ชมเริ่มกระพริบตาพวกเขาก็เริ่มอุทานโดยคิดว่าจะเสร็จแล้วและเครื่องจักรเหล็กที่เต็มไปด้วยไซไฟก็พุ่งเข้ามาเสียงแตกอย่างรวดเร็วในลำโพงตะข่ายเหล็กถูกตัดขาดทันทีและคานคอนกรีตถูกตัดและหากผู้ชมไม่ได้คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและรถบรรทุกก็ลอยขึ้นไปในอากาศคนงานในสถานที่ตะโกนเสียงดังและปลุกผู้ชมหน้าทีวีหลายคนอดไม่ได้ที่จะยืนขึ้นปรบมือให้กับคนงานวันนี้รถบรรทุกหนักสองคันชนกันที่เขตพัฒนาถนนสายหลักข้อมูลของรถบรรทุกหนักสองคันที่ชนกันก็แพร่ภาพไปยังข้อมูลด้านหน้าในทีวีด้วยเครื่องนี้เต็มไปด้วยพลังและความงามแบบไซไฟอีกครั้งจุดประกายความสนใจของผู้ชมด้วยวิธีที่เหนือจินตนาการอีกครั้ง จากนั้นคำปราศัยของรองนายกเทศมนตรีอูชุนหยุนบนเวทีกล่าวว่าเมืองจงหยุนได้สั่งให้เครื่องกลยักษ์ใหญ่ประเภทที่หนึ่งจำนวนสิบสองรายสำหรับการก่อสร้างและกู้ภัยอุปกรณ์ใหม่เอี่ยมนี้จะเปล่งประกายในสองส่วนคืนนี้สองนายกเทศมนตรีก็หลับสบายในที่สุดทีมงานทั้งหมดของเมืองจงหยุนยังจำอุตสาหกรรมหนักขนาดใหญ่และเย่ชิงผู้ก่อตั้งได้ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นดวงตะวันที่เฉื่อยชาเพิ่งโผล่ออกมาจากขอบฟ้าอ่าวหลงซีฐานนั้นใสอย่างไม่น่าเชื่อและในบางครั้งมีนกนางนวลสองสามตัวเดินผ่านน้ำเป็นประกายเพื่อค้นหาปลาและกุ้งที่หายไปที่มาที่นี่เย่ชิงขณะที่สูดลมทะเลอันสดชื่นคว้าโครงเหล็กในสนามและดึงขึ้นหลายชุดกิจกรรมกิจกรรมกล้ามเนื้อเย่ชิงกลับไปที่สำนักงานถอดโทรศัพท์มือถือของโรงงานมอนสเตอร์เพื่อศึกษาตอนนี้อันดับโรงงานมอนสเตอร์ในจังหวัดถูกบีบให้เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบสามและมูลค่ากิตติมศักดิ์มากกว่า เก้าแสน โรงงานสามารถติดอันดับหนึ่งในหนึ่งร้อยห้าสิบอุตสาหกรรมการผลิตชั้นนำในมณฑลเจียงหนานซึ่งอธิบายไม่ได้ว่าแข็งแกร่งปีที่แล้ว จี ดี พี ของจีนอยู่ที่หกสิบเจ็ดล้านล้านหยวนและ จี ดี พี ของเจียงหนานอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเลขนี้พอดีบริษัทที่อยู่หน้าโรงงานมอนสเตอร์ล้วนแต่เป็นยักษ์ใหญ่ที่มีสเกลมากกว่า สองหมื่น ล้านอสังหาริมทรัพย์ของเย่ชิงอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ล้านโชคดีที่พวกมันทั้งหมดเป็นอุปกรณ์อุตสาหกรรมที่มีเทคโนโลยีสูงซึ่งทำให้สามารถลดช่องว่างระหว่างสัตว์ประหลาดเหล่านี้กับโรงงานได้ยอดขายที่งานแสดงผลิตภัณฑ์ในวันนี้ทำให้เย่ชิงสุทธิมากกว่า สี่ร้อย ล้านหยวนแล้วเครื่องกลยักษ์ใหญ่ประเภทที่หนึ่งของการขายได้รับการติดตามไม่มีอุบัติเหตุในอนาคตสามผลิตภัณฑ์ของงานหนักสัตว์ยักษ์กำไรสุทธิของหนึ่งวันคือประมาณหนึ่งร้อยล้านหยวนเงิน ไม่สามารถเพิ่มอันดับโรงงานมอนสเตอร์ได้การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เท่านั้นที่ทำให้โรงงานติดอันดับนอนบนภูเขาทองเพื่อเพลิดเพลินไม่ใช่สไตล์เย่ชิงผลิตภัณฑ์ทั้งสามอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องและตอนนี้เย่ชิงต้องการพัฒนาแผนพัฒนาใหม่โรงงานมอนสเตอร์บทที่สองร้อยยี่สิบเก้า การก่อสร้างใต้ทะเลต่อไปนี้มุ่งเน้นไปที่การสร้างโรงกลั่นในพื้นที่เหมืองแร่เพื่อให้เกิดความพอเพียงในเหล็กการผลิตเครื่องกลยักษ์ใหญ่ประเภทที่หนึ่งต้องใช้เหล็กเป็นจำนวนมากเย่ชิงได้เสร็จสิ้นการสร้างเครื่องกลยักษ์ใหญ่ประเภทที่สิบทั้งห้าแล้วและการก่อสร้างพื้นที่ทำเหมืองก็เสร็จสมบูรณ์เครื่องกลยักษ์ใหญ่ประเภทที่สิบทั้งห้านี้จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดการขุดอย่างละเอียดพร้อมกับนักขุดที่โกรธแค้นจะดึงพื้นที่การขุดทั้งหมดที่ด้านล่างสร้างโรงงานหลักของโรงกลั่นแล้วมีงานยุ่งกับสายการผลิตเครื่องกลยักษ์ใหญ่ประเภทที่หนึ่งและไม่มีเวลาผลิตอุปกรณ์โรงกลั่นตอนนี้เริ่มงานทั้งหมดได้แล้วเช่นเดียวกับแนวปะการังในอ่าวหลงซีฐานนอกจากนี้ยังจำเป็นต้องทำความสะอาดและสร้างท่าเทียบเรือขนาดใหญ่ด้วยการขายเครื่องกลยักษ์ใหญ่ประเภทที่หนึ่งการขนส่งทางบกไม่สามารถตอบสนองความต้องการด้านการขนส่งได้โดยเฉพาะลูกค้าต่างชาติที่เขาส่งออกได้ทางเรือเท่านั้นเมื่อเย่ชิงเคลียร์ทางน้ำในอ่าวเรือขนส่งสินค้าทางทะเลสามารถขับตรงมาที่นี่ได้ การล้างแนวปะการังบนพื้นทะเลเย่ชิงตั้งใจที่จะปล่อยให้ลอร์ดชาริออตออกไปงานประเภทนี้ทำอย่างเงียบๆในเวลากลางคืนและยังคงไม่มีความสำคัญในตอนกลางวันการใช้ประโยชน์จากเวลาว่างเย่ชิงยังคงดูขั้นตอนที่สี่ของเทคโนโลยีสีดำในโรงงานสัตว์ประหลาดเพื่อดูว่าเขาสามารถเลือกอีกอันหนึ่งเป็นจุดพัฒนาต่อไปได้หรือไม่เครื่องปลอมเกียร์ลายเทคโนโลยีโลหะผสมแข็งพิเศษเทคโนโลยีการบินจำลองเทคโนโลยีแพลตฟอร์มการประกอบแบบเต็มรูปแบบเทคโนโลยีการบำบัดน้ำเสียอุตสาหกรรมไอออนไนท์ที่แข็งแกร่งเทคโนโลยีสีดำห้าชนิดนี้ไอออนไนท์แรงได้รับการพัฒนาโดยเย่ชิงแต่ปัจจุบันไม่มีความเป็นไปได้ในการผลิตจำนวนมากเครื่องตีขึ้นรูปขนาดยักษ์ไม่จำเป็นต้องใช้เพียงเทคโนโลยีการบินจำลองยังไม่พบคุณค่าที่ใช้งานได้จริงเย่ชิงไม่สามารถสร้างนกจักรกลให้เป็นของเล่นได้ก่อนการพัฒนาด้านพลังงานใบพัดและเครื่องยนต์ไอพ่นจะเป็นกำลังที่ดีที่สุดในการบินแท่นประกอบแบบ full motion เป็นอุปกรณ์การผลิตแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบที่รวมฟังก์ชันการผลิตของสายการประกอบเข้าไว้ด้วยกันแตกต่างจากกลางใหญ่ในท่อตามขนาดของภาพวาดปริมาตรจะเท่ากับขนาดของภาชนะเท่านั้นตราบใดที่ชิ้นส่วนนั้นพร้อมเหมือนนิตยสารก็สามารถทำแบบอัตโนมัติได้อย่างเต็มที่และไม่ต้องการการแทรกแซงจากมนุษย์ขนาดผลิตภัณฑ์สูงสุดที่สามารถผลิตได้คือสองลูกบาศก์เมตรและอุปกรณ์หนึ่งชิ้นจะเท่ากับโหลดเต็มสายการผลิตสามารถรวมไว้ในแผนการผลิตได้ในเวลานั้นพวกเขาสามารถรับผิดชอบเก้าอี้วิศวกรรมเครื่องกลและการผลิตเครื่องแกะสลักโลหะเพื่อปลดปล่อยสัตว์ประหลาดในสายการผลิตทั้งสองนี้แต่สามารถสร้างได้ไม่มากเกินไปและความจุที่มากเกินไปมักหมายถึงของเสียสุดยอดเทคโนโลยีอัลลอย เหมาะสำหรับทำวัสดุที่ทนต่อการสึกหรอสูงหรือวัสดุป้องกันโลหะผสมแข็งพิเศษและโลหะผสมหน่วยความจำนิกเกิลไททาเนียมอล้วนเป็นโลหะผสมพิเศษทั้งหมดคุณสมบัติของโลหะผสมนิกเกิลไททาเนียมอโกลเมมโมรี่มีความนุ่มและไม่สามารถนำไปใช้กับชิ้นส่วนทางกลบางชิ้นที่ต้องการความต้านทานการเสียรูปโลหะผสมที่แข็งเป็นพิเศษนั้นมีความสุดโต่งอีกแบบหนึ่งและโดยธรรมชาติแล้วจะไม่โค้งงอ นอกจากนี้ยังสามารถผลิตได้โดยเทคโนโลยีผงโลหะเท่านั้น เมื่อทำขึ้นแล้วการประมวลผลซ้ำเป็นเรื่องที่ท้าทายเย่ชิงมองดูสูตรโลหะในโทรศัพท์มือถือของโรงงานมอนสเตอร์ทังสเตนโคบอลต์บิสมัทไททาเนียมอนิกเกิลส่วนประกอบโลหะห้าชิ้นผงโลหะที่มีขนาดเกรน ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผงโลหะโลหะหลายชนิดไม่ได้หายากเกินไปเป็นปัญหาราคาอย่างไรก็ตามเตาไฟฟ้าที่จำเป็นสำหรับการเผาผนึกนั้นค่อนข้างพิเศษและต้องการให้สัตว์ประหลาดสร้างมันขึ้นมาเองเตาเผาไมโครเวฟ ไมโครเวฟแถบความถี่พิเศษที่ปล่อยออกมาจากแมกนีตรอนประกอบกับโครงสร้างโลหะละเอียดในวัสดุเพื่อสร้างความร้อนการเผาผนึกเตาไฟฟ้าแบบธรรมดาลักษณะของชิ้นส่วนที่ถูกเผาและอุณหภูมิภายในจะแตกต่างกันมากซึ่งเกิดจากการถ่ายเทความร้อนที่ไม่สม่ำเสมอปัญหาทั่วไปของการเผาผนึกโลหะนั้นไม่ใหญ่นักแต่การเผาโลหะผสมแข็งพิเศษนั้นไม่ดีเตาเผาผนึกด้วยไมโครเวฟไม่มีปัญหานี้และความร้อนที่เกิดจากเตาเหล่านี้สามารถกระจายอย่างสม่ำเสมอทั้งในและนอกส่วนที่เผา ปัจจุบันโลหะแข็งพิเศษเป็นวิธีการผลิตที่ง่ายที่สุดและเร่งด่วนที่สุดในพื้นที่เหมืองแร่ที่มีการสร้างเครื่องจักรทำเหมืองเพื่อให้ได้ผงเหล็กที่มีความบริสุทธิ์สูงขึ้นจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์บดที่แข็งกว่าในการบดและบดแร่ชิ้นส่วนที่หักซึ่งทำจากโลหะผสมแข็งพิเศษตามธรรมชาตินั้นดีที่สุดเมื่อโลหะผสมแข็งพิเศษออกมาเย่ชิงยังวางแผนที่จะเปลี่ยนลากอนอดาทีเอล ลากอนอดาอันนี้แอดไม่รู้แปลชื่อถูกไหมนะครับแต่เอาชื่อนี้ไปก่อนเพื่อสร้างเปลือกด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงยิ่งมีเงินมากยิ่งกลัวตายประโยคนี้ไม่ถูกต้องทั้งหมดควรจะกล่าวว่าคนที่มีความปรารถนาดีต่อชีวิตไม่ต้องการเกิดอุบัติเหตุใดๆก่อนที่ลากอนอดาจะปลอดภัยเพียงพอเย่ชิงจะใช้โลหะสองชนิดผสมและสร้างเปลือกนอกส่วนของหัวเก๋งทำจากอลลอยแข็งพิเศษและเมมโมรี่อลลอยนิกเกิลไททาเนียมอถูกใช้เพื่อกันพลังงานวิธีนี้แม้ว่าจะพลิกโคลนที่บรรทุกจนเต็มแล้วก็ตามอย่าพยายามบดขยี้ห้องนักบินแผนการพัฒนาได้รับการจัดทำขึ้นและเย่ชิงตะโกนไปยังผู้เชี่ยวชาญและผู้เชี่ยวชาญด้านโลหะมีการบริโภคเหล็กในโรงงานกี่ตันต่อวันตามการก่อสร้างสถานที่ก่อสร้างนั้นใช้เหล็กสามร้อยตันทุกวันปรมาจารย์ช่างให้ข้อมูลโดยไม่ต้องคิดนั่นคือการสร้างชิ้นส่วนอุปกรณ์คัดแยกที่มีความจุ หนึ่งพัน ตันต่อวันเพื่อตอบสนองความต้องการของโรงงานเหล็กเย่ชิงโอนภาพวาดสามมิติของพื้นที่ทำเหมืองจากคอมพิวเตอร์โดยอ้างถึงหน้าจออ โรงงานมีหน้าที่รับผิดชอบในการประมวลผลแร่และโรงงานมีหน้าที่รับผิดชอบในการกลั่นแบบหยาบในทางเทคนิคคุณต้องตรวจสอบก่อนว่าใช้เวลานานแค่ไหนในการผลิตอุปกรณ์สามวันแมกนีตรอนในเตาเผาไมโครเวฟสามารถผลิตได้ดังนั้นจึงไม่มีปัญหาทางเทคนิคในการผลิตโลหะผสมแข็งพิเศษและอุปกรณ์แต่งตัวถูกคัดเลือกแบบแห้งทำให้การผลิตง่ายขึ้นจากนั้นลงมือทำทันทีและเมื่อเหล็กพอเพียงแล้วเราก็มีเงินได้เพื่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมเจ้านายที่ดีเมื่อแสงจันทร์ตกลงบนพื้นผิวของทะเลมีเพียงเสียงคำรามของกลไกในหลงซีตันและคลื่นกระทบแนวปะการังชายฝั่งลอร์ดชาริออตที่ไม่ได้ปรากฏตัวมาเป็นเวลานานถูกควบคุมโดยเย่ชิงและขับรถจากฐานใต้ดินไปยังชายทะเลความลึกของน้ำเฉลี่ยของหลงซีตันมากกว่า สี่สิบ เมตรหากไม่ใช่แนวปะการังก้นทะเลที่มีก้นทะเลแปลกๆมันจะเป็นท่าเรือน้ำลึกที่พลุกพล่านที่สุดแห่งหนึ่งในจงหยุนในกระบวนการทำให้คุณภาพน้ำของหลงซีตันบริสุทธิ์เย่ชิงได้บันทึกการกระจายของแนวปะการังทั้งหมดในอ่าวโดยเฉพาะแต่ละแนวปะการังมีหมายเลขรวม หนึ่ง ร้อยเก้าสิบเจ็ด แนวปะการังช่องรูปตัวยูได้รับการทำเครื่องหมายบนภาพวาดโดยเย่ชิงตราบใดที่ราชรถม้าถูกควบคุมและแนวปะการัง เจ็ดสิบสาม แห่งถูกทำลายการก่อสร้างท่าเรือก็สามารถเริ่มต้นได้ที่นี่ลอร์ดชาริออตได้พัฒนาเปลือกที่เพรียวบางและเข้ากับแขนหุ่นยนต์แบบมัลติฟังก์ชันที่ปลายทั้งสองข้างทำให้ดูเหมือนกุ้งก้ามกรามเล็กน้อย เย่ชิงกดแป้นลูกศรเสมือนเบาๆและเจ้ารถม้าก็กลายเป็นนักกีฬาดำน้ำและกระโจนลงไปในทะเลที่ใสสะอาดหลังจากเดินผ่านก้นทะเลแล้วภาพของลอร์ดชาริออตก็กลับมาและเย่ชิงก็ลุกขึ้นยืนด้วยความประหลาดใจภายใต้แสงจ้าท้องทะเลก็ยังมีชีวิตอยู่ฝูงปลาหมึกหนีอย่างรวดเร็วและปูหลายตัวถูกเจาะใต้ทรายเพื่อหนีจากราชรถมีปลาหมึกหัวกลมดำว่ายอยู่หน้าองค์ราชรถที่ใดมีปลาหมึกคุณภาพน้ำต้องสะอาดหาที่เปรียบมิได้เนื่องจากปลาหมึกชอบที่จะสะอาดและหลบภัยจากแหล่งน้ำที่ปนเปื้อนปลาหมึกจึงเป็นหนึ่งในสัตว์น้ำที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลกขับไล่สัตว์ทะเลหายากเหล่านี้ออกไปลอร์ดชาริออตได้สร้างแขนหุ่นยนต์อเนกประสงค์เพื่อสร้างมาตรฐานให้กับแนวปะการังที่ใกล้ที่สุดที่อยู่ข้างหน้าโรงงานมอนสเตอร์บทที่สองร้อยสามสิบ เครื่องมือจัดการแขนเดียวนี่คือแนวปะการังอันดับหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากระดับน้ำทะเลเพียงสามสิบเซนติเมตร ในขณะที่น้ำลงฐานรากมีเส้นผ่านศูนย์กลางสี่เมตรยิ่งขึ้นก็ยิ่งบางลงบัดนี้ราชรถขององค์พระผู้เป็นเจ้าต้องทลายมันให้สิ้นซากเมื่อคลิกที่ฟังก์ชันส่วนขยายของรถม้าหลัก อินเทอไรเฟส การทำงานของโรงงานมอนสเตอร์จะแสดงแถวตัวเลือกการปรับแต่งพร้อมไอคอนทันทีฟังก์ชันปรับแต่งทั้งหมด สิบสอง แบบซึ่งทั้งหมดเป็นประเภทกระบวนการทางอุตสาหกรรมเย่ชิงเลือกมาหนึ่งฟังก์ชันคุณเลือกเครื่องตัดความถี่สูงหรือไม่เย่ชิงพูดถูกบริโภค หนึ่งพัน เหรียญทองสร้างมีดตัดความถี่สูงแขนซ้ายนี่เป็นครั้งแรกที่เย่ชิงได้ทำหน้าที่แปลงร่างของลอร์ดเอสชาริออตบอกตามตรงว่าฟังก์ชันนี้ไม่คุ้มกับแท่งเทียนหลักการของมีดตัดความถี่สูงนั้นคล้ายคลึงกับของเลื่อยยนต์แบบลูกสูบซึ่งออกแบบมาเพื่อทำลายโครงสร้างของวัตถุด้วยการเคลื่อนไหวความถี่สูงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะได้เห็นพี่ชายคนที่สามแสดงวิดีโอหมูตัดเครื่องมันคือเลื่อยลวดใช้เวลาเพียงหนึ่งวินาทีในการทำลายรากฐานน่าเสียดายที่หลังจากการเปลี่ยนแปลงแล้วลอร์ดเอสชาริออตสามารถตัดได้เท่านั้นและถ้าคุณต้องการกลับไปที่แขนการประมวลผลแบบมัลติฟังก์ชันเดิมคุณต้องขุดครึ่งหนึ่งของเหรียญทองไม่ใช่ตอนนี้ที่เย่ชิงมีเงินอยู่ในมือมากขึ้นเขาต้องเลือกใช้แขนหุ่นยนต์ของเขาหมอบช้าๆเย่ชิงจ้องที่เกิดเหตุเดิมที่คิดว่าโครงสร้างนี้เป็นปรมาจารย์ด้านความแม่นยำของโรงงานมอนสเตอร์ครอบคลุมแสงสีฟ้าไม่แต่หุ่นยนต์มัลติฟังก์ชันจะหมุนอย่างรวดเร็วและปลอกด้านนอกจะหดเข้าที่ปลายแขนโดยเผยให้เห็นด้านในของส่วนที่ม้วนแล้วเกียร์บินไฟไฟฟ้ากระพริบและที่จับไม่มีการดัดแปลงใดๆแต่มีดยาวโลหะสีดำที่เรียบง่ายที่สุดยื่นออกมามีดยาวไม่ได้เปิดขอบแต่ดาบยาวทำการสั่นสะเทือนความถี่สูงไปร รอบๆและการสั่นสะเทือนนี้ทำให้น้ำทะเลโดยรอบเดือดทันทีทันทีที่มีดตัดความถี่สูงสัมผัสกับแนวปะการังใกล้ผิวน้ำทะเลพื้นผิวที่เป็นรอยด่างของแนวปะการังก็แยกออกจากกันในทันที ใบมีดสั่นความถี่สูงเป็นเหมือนครีมตัดมีดร้อนหลังจากเดินลัดเลาะไปตามแนวปะการังอย่างช้าๆส่วนบนของแนวปะการังจะปลูกลงไปที่ก้นทะเลแนวปะการังถูกแบ่งด้วยมีดตัดห้าเล่มแนวปะการังสั้นๆที่ปลูกไว้ที่ด้านล่างของทะเลก็ถูกรถม้าของพระเจ้าหักเป็นสองท่อนสิ่งนี้จะเปลี่ยนแนวปะการังให้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลและปะการังก็จะอาศัยหินเพิ่มจำนวนด้วยแนวปะการังแรกถูกตัดและแนวปะการังที่สี่ถูกตัดแนวปะการังที่สี่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเป็นสิ่งกีดขวางอีกต่อไปแต่จะต้องอธิบายว่าเป็นที่นั่งมันเติบโตจากก้นทะเลลึกกว่าสามสิบเมตรและที่ที่หอนาที่สุดมีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าสิบเมตรซึ่งเป็นภูเขาอย่างสมบูรณ์มีดตัดความถี่สูงมีความยาวเพียงสองเมตรเท่านั้นและไม่มีทางที่จะควบคุมราชรถของพระเจ้าจากด้านบนได้มันตัดมันเป็นเวลาเกือบสองชั่วโมงก่อนที่จะตัดแนวปะการังให้หมดเย่ชิงเกลียดชังไม่สามารถเปลี่ยนรถรบหลักให้เป็นเรือดำน้ำนิวเคลียร์ได้ตอนนี้ราชรถของหลอดมีขนาดใหญ่เท่ารถบรรทุกเท่านั้นและไม่เพียงพอที่จะตัดแนวปะการังขนาดใหญ่หนึ่งคำกัดเย่ชิงได้ลบแนวปะการังของวันที่สิบเอ็ดและสิบเจ็ดอย่างต่อเนื่องและกวาดแนวปะการังใกล้โรงงานเป็นเวลาเช้าแล้วเย่ชิงกำลังเตรียมย้ายราชรถของหลอดจากนั้นจึงรื้อแนวปะการังเล็กๆแล้วนอนมือถือก็ดังขึ้นกระทันหันเย่ชิงตกใจใครโทรมา เมื่อเขาหยิบโทรศัพท์เย่ชิงเกือบจะคิดว่าเขาตาพร่ามันเป็นเรื่องบังเอิญที่จะโทรหาเขา เฉียวยี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความแม่นยำซึ่งเป็นหนึ่งในคนงานมอนสเตอร์กลุ่มแรกๆที่เย่ชิงคัดเลือกเขายังเป็นผู้จัดการครึ่งหนึ่งของโรงงานหาดหลงซีเย่ชิงขอให้เขาควบคุมงานของโรงงานมอนสเตอร์เมื่อใดก็ได้เจ้านายมีความผิดปกติในโกดังขนส่งในประโยคหนึ่งเฉียวยี่กล่าวถึงข้อเท็จจริงแก่เย่ชิงฉันจะผ่านทันทีเมื่อนึกถึงราชรถของหลอดได้โดยตรงเย่ชิงก็ผลักประตูสำนักงานและเดินไปที่โกดังขนย้ายอย่างรวดเร็วเนื่องจากเฉียวยี่กล่าวว่ามีความผิดปกติจึงต้องมีบนเนินเขาที่แห้งแล้งไฟฉายกำลังแรงสูงมีสีขาวเหมือนโรงงานในโกดังเก็บสินค้าเงียบเฉียวยี่ยืนอยู่ข้างหุ่นยนต์มือเดียวหมายเลขสี่หกสถานการณ์เป็นอย่างไรเย่ชิงจับตาข้อมูลมองไปรอบๆเพื่อหาวงกลมและพบสถานการณ์ที่ผิดปกติแค่หุ่นยนต์มือเดียวเมื่อวันที่สี่สิบหกมันเคลื่อนที่ผิดปกติเครื่องกลยักษ์ใหญ่ประเภทที่หนึ่งในร้านประกอบจำเป็นต้องเติมยางล้อและผมทำงานอย่างหนักกับรถบรรทุกเพื่อไปรับสินค้าในคลังสินค้าขนส่งจากนั้นฉันก็พบหุ่นยนต์แขนเดียวหมายเลขสี่หกในการเคลื่อนไหวแบบสุ่มฉันได้เห็นวิดีโอการตรวจสอบในร่มควบคุมทั้งหมดแล้วสำนักงานสาขาถูกควบคุมภายในอาคารและไม่มีใครผลิตภัณฑ์ทางกลของเรายังไม่ถึงวันที่เสื่อมสภาพดังนั้นจึงต้องมีสภาวะผิดปกติ เมื่อมันเกิดขึ้นคนธรรมดาทั่วไปไม่เห็นสิ่งที่เข้าใจยากและตกอยู่ในภาวะตื่นตระหนกพาฉันไปดูวิดีโอเย่ชิงมีเกียรติเล็กน้อยหุ่นยนต์แขนเดียวที่ฝั่งโกดังขนย้ายต่างจากเก้าอี้วิศวกรรมเครื่องกลมีการป้องกันอัตโนมัติเพื่อปกป้องความปลอดภัยของผู้ใช้มุมการเคลื่อนที่ของเก้าอี้วิศวกรรมเครื่องกลจะจำกัดอยู่ที่ช่วงที่ร่างกายมนุษย์ยอมรับได้ตัวอย่างเช่น ในฟอรัมเว็บไซต์อย่างเป็นทางการลูกค้าอัปโหลดโปรแกรมกีฬาที่หลากหลายหากมีคนเป็นอันตรายให้อัปโหลดโปรแกรมที่อนุญาตให้เก้าอี้วิศวกรรมเครื่องกลพับครึ่งได้ในการทำงานของเก้าอี้วิศวกรรมเครื่องกลมันจะพับไปยังร่างกายมนุษย์ในมุมที่ปลอดภัยเท่านั้นและความเร็วจะไม่เหลือทนเกินไปการหมุนการสั่นสะเทือนก็เช่นกันอุปกรณ์นิรภัยไม่สามารถถอดออกได้และมีการกลึงเป็นชิ้นเดียวหุ่นยนต์แขนเดียวไม่มีอุปกรณ์ความปลอดภัยและมีหน้าที่รับผิดชอบในการขนถ่ายสินค้าเท่านั้นหากมีสิ่งผิดปกติระหว่างการขนถ่ายอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อยานพาหนะและบุคลากรเย่ชิงและปรมาจารย์ด้านความแม่นยำรีบเดินไปที่ห้องควบคุมทั่วไปข้างโกดังมีคอนโซลตรวจสอบสำหรับคลังสินค้าขนส่งกล้องตรวจสอบสำหรับห้องผ่าตัดหุ่นยนต์แขนเดียวของบริษัทและสวิตช์ควบคุมไฟมีกล้องมองภาพกลางคืนความละเอียดสูงถึง สองร้อยยี่สิบ ตัวที่ฝั่งคลังสินค้าสำหรับขนย้ายการติดตั้งกล้องจำนวนมากนั้นเกิดจากการดัดแปลงของหุ่นยนต์แขนเดียวและเป็นความรับผิดชอบของพนักงานของบริษัทเสมอมาพวกเขาดำเนินการขนถ่ายสินค้าผ่านกล้องที่ติดตั้งบนแขนหุ่นยนต์สิ่งนี้ไม่มีเนื้อหาทางเทคนิคและต้องการคงจำนวนมากเย่ชิงจะไม่ยอมให้สัตว์ประหลาดทำโดยธรรมชาติเกิดอะไรขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีก่อนเย่ชิงเปิดห้องผ่าตัดของบริษัทแอร์เล่นวิดีโอเฝ้าระวังที่ด้านข้างของหุ่นยนต์แขนเดียวห้านาทีที่แล้วเย่ชิงพยักหน้าและปรับเวลาของการเล่นวิดีโอทั้งสองด้านเป็นสิบนาทีที่แล้วในภาพคือห้องผ่าตัดของบริษัทในใจกลางเมืองประตูถูกล็อกไม่มีคนอยู่ข้างในเช่นเดียวกับการย้ายคลังสินค้าห้านาทีต่อมาห้องผ่าตัดยังว่างอยู่ที่ด้านข้างของโกดังขนย้ายตัวบ่งชี้การทำงานของหุ่นยนต์แขนเดียวหมายเลขสี่หกถูกเปิดขึ้นอย่างกระทันหันแล้วเนื่องจากผู้ป่วยโรคพาร์กินสันมีอาการสั่นไม่ปกติเย่ชิงดูสง่างามมากขึ้นหุ่นยนต์มือเดียวหมายเลขสี่หกตัวสั่นและเย่ชิงก็ส่ายหัวเป็นครั้งคราวเมื่อคนงานสัตว์ประหลาดและปรมาจารย์แห่งความแม่นยำขับรถบรรทุกมาที่นี่ปรมาจารย์ความแม่นยำสังเกตเห็นความผิดปกติและกระโดดออกจากรถเพื่อตรวจสอบเวลาหุ่นยนต์มือเดียวหมายเลขสี่หกดูเหมือนจะค้นพบบางสิ่งและหยุดการเคลื่อนไหวใดๆในทันทีเย่ชิงเรียกผู้จัดการเครือข่ายให้นับทันทีและโทรศัพท์ก็ดังขึ้นสิบครั้งเขาสับสนและเชื่อมโยงลุกขึ้นมาที่บริษัทเดี๋ยวนี้เมื่อเย่ชิงคุยโทรศัพท์เสร็จเขาพบเฉียวเอ๋อและขอให้เขาดูการใช้แขนข้างเดียวแบบเรียลไทม์ ไปเถอะไปกับฉันที่บริษัทกลางเมืองเย่ชิงพูดกับเฉียวยี่ข้างๆเขา